ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีหนุ่มซิ่งรถแหกด่านตรวจสุดท้ายแหกโค้งพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทางรถขาดสองท่อนเสียชีวิตคาที่ค้นรถพบปืนหนึ่งกระบอกและกระสุนเต็มอัตราน้ำท่อมอีกกว่ายี่สิบขวดนะครับ เนี่ยฮะรถเก๋งขับมาด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลักแหกโค้งพุ่งชนเสาไฟฟ้า โดยจุดเกิดเหตุนะครับอยู่บนถนนแสงชูโตเขตเทศบาลเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวานนี้ตอนประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนะครับ ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งชนเสาไฟฟ้าข้างทางจนรถเนี่ยฉีกขาดออกเป็นสองท่อน ส่วนผู้เสียชีวิตคาพวงมาลัยรถทราบชื่อก็คือนายสสิพงศ์นะฮะอายุ ยี่สิบห้า ปี เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ บอกนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุตำรวจได้มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดอยู่ที่บริเวณศาลหลักเมืองกาญจนบุรี รถเก๋งคันเกิดเหตุได้ขับมาเจอด่านตรวจจากนั้นได้หักรถเลี้ยวหลบหนีด่านตรวจตำรวจประจำด่านตรวจจึงขับรถออกติดตามจนกระทั่งรถคันนี้ก็มาประสบอุบัติเหตุชนอัดอยู่กับเสาไฟฟ้าจนกระทั่งคนขับนั้นเสียชีวิตคาที่อย่างที่บอก ในรถมีขวดน้ำกระท่อมมากกว่า ยี่สิบ ขวดตกกระจายเกลื่อนนะฮะ แล้วก็ยังเจอปืน อยู่ภายในกระเป๋าสะพายข้างพร้อมด้วยลูกกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้าบรรจุเต็มแมกกาซีนจำนวนเจ็ดนัด เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะตกใจที่เห็นด่านตรวจเนื่องจากตัวเองมีทั้งอาวุธปืนกระสุนปืนแล้วก็น้ำกระท่อมอยู่เต็มภายในรถก็เลยพยายามที่จะหลบหนีการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจและสุดท้ายก็มาเกิดอุบัติเหตุรถแหกโค้งชนเสาไฟฟ้านี่นะฮะ เสียชีวิตนะครับ